จากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วไปตัดคอออกซะ ก็คือไปเลือก Pen Tool นะ แล้วก็เลือก layer คนขวามือซะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เอา pen tool เนี่ยมาตัดได้เลย เนี่ยค่ะ ก็คือลากไปตามส่วนเนี่ย นะคะ ลากไปตามส่วนนี้ แล้วก็ลากครอบหัวเลย แล้วกด selection ตรงนี้ 2 อยู่แล้วกดโอเค จากนั้นให้กด shift control J เมื่อตัดหัวออกแล้วนะคะ เราก็จะไปเอาหัวแมวเข้ามาค่ะ หัวแมวผิงเอาตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวผิงจะตัดโชว์เลย นะคะ จะได้ไม่ต้องไปดูคลิปอื่นเลย ก็ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาจากนั้น double click layer ก่อนค่ะ แล้วก็ใช้ตัวนี้เลย quick selection แล้วก็ลาก ลาก ลากเฉพาะหัวเนี่ย นะคะ จากนั้นคลิก Refine Edge อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครใช้ต่ำกว่า CC 2017 คลิก Refine Edge แต่ของผิง Select and Mask คลิกเลย เราก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดตรง ใต้คอเจ้าตัวนี้นะคะ จากนั้นก็ไปเลือกตรง Output to เป็น New Layer นะคะอาจปรับ Radius นิดนึงนะคะ Smooth นิดนึงก็ได้นะคะ จากนั้น Output to เนี่ยเป็น New Layer สังเกตนะ เครื่องมือพวกนี้มันจะเหมือนกันอยู่แล้ว เพียงคุณแค่สังเกตชื่อมันเท่านั้นเอง จากนั้นเมื่อ New Layer แล้วตรงนี้นะ ก็เป็นโอเคเลยเนี่ยค่ะ มันก็จะตัดให้เราเลย ก็ดึงภาพไปใส่ ดึงไปใส่รูปที่เราต้องการแบบนี้ แล้วเราก็เอาหัว มา เอาหัวมา แบบนี้ เดี๋ยวเราเอาคอมาใส่ค่ะ แบบนี้ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเอาคอ คอก็คือจะใช้อีกตัวนี้นะคะเนี่ยตัวเนี้ย ผิงจะใช้คอตัวนี้ ผิงก็จะเป็นคลิก layer ก่อน จากนั้นผิงก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะ Quick Selection นะคะ แล้วก็มาลากตรงคอ เจ้าตัวนี้ ผิงจะประมาณนี้ จากนั้นให้คลิก Refine Edge หรือ Select and Mask นะ เมื่อได้ประมาณนี้ ผิงก็ตรง New Layer นะ เอ้ย ตรง Output to เป็น New Layer จากนั้นกดโอเคได้เลย นะคะ จากนั้นก็ดึงเข้ามา แล้วก็ดึงไว้ข้างหลัง ข้างหลังชุดนี้ มันจะเป็นคอ คอให้เรานั่นเอง นะคะ ดึงเข้าไป เห็นไหม เป็นคอ <laughs> บางคนอาจจะไม่รู้มาก่อน ก็จะได้มารู้ในคลิปวิดีโอนี้